สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มการ์ดไฟท์แวนการ์ด Lyrical Booster ชุดที่ 3 กันนะครับ ว่าข้างในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันครับผมครับ เปิดกล่องมา แล้วก็มีการ์ดแถมด้วย โอ้เป็นการ์ดใช้งานของ nation นี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อการ์ด trigger โอ้นี่ครับเมนิเอล อ๋อมีได้ลูทิเชียด้วย ครับมาเปิดกันต่อ การ์ด trigger การ์ด foil foil ลายหัวใจฟิงฟังฟิงฟังได้มิจูครับผม ปึ๊บ อึ๊บอึ๊บลูทิเชีย อ๋อได้เลนฟ้าครับที่เป็นฐานครับผม ปึ๊บFFR อยู่ไหนเอ่ยการ์ดฟอยล์ครับ โอ้ได้เคียวกาครับผม กันต่อเลย ปึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ฮาซิลิสที่เป็นฐานครับผม ใกล้จะหมดกล่องนี้แล้ว ได้ลุยเชีย โอ้ได้ยุยกาด้วยครับการใช้งานประจำชุดนี้เลย มาเปิดกันต่อครับ การ์ด heal trigger การ์ดฟอยล์หุ้ย นี่มันการ์ด FFR ครับผมโอ้ได้แล้วชุดนี้ สวยงามฟิงฟิงฟิง ซองสุดท้ายครับผม เราจะได้อะไรกัน เฮ้ยอุ๊บอุ๊บการ์ดฟอยล์ อุ้ยการ์ด FR อีกแล้วครับโอ้หนึ่งกล่อง ได้การ์ดฟอยล์สวยงามหลากหลายใบเลย Lyrical Booster ชุดที่ 3 วางจำหน่ายวันที่ 5 พฤศจิกายน ราคาเพียงกล่องละ 900 บาท หาได้ตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วประเทศ เติมของให้ท่านมีการแข่งขันพิเศษ Nation King เฉพาะ Lyrical Monat Trio เจอกันในงาน Thailand bushiroad Card Festival 2025 วันที่ 15-16 พฤศจิกายนนี้